ครับคุณน้องแตงกวาสวัสดีครับพบกับผมป๋าแหง็มและทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยตอนนี้ผมมาจู่โจมที่อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีครับ
Okay.
ใกล้ถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาแล้วนะครับนายสมชาย สาตมานนท์นายอำเภอบางกรวยนนทบุรีเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชุมเตรียมการจัดงานหล่อเทียนและแห่เทียนพรรษาทางน้ำครั้งที่ ยี่สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พุทธศาสนิกชนจะร่วมกันตกแต่งขบวนเรือแห่เทียนพรรษาเทียนจากวัดทั้ง สี่สิบเก้า วัดนะครับพร้อมกันละเล่นสีสันล่องเรือเต็มคลองบางกอกน้อยงานเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมแล้วมาบรรจบที่วัดตโนดในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมครับ ที่โรงแรมริชมอนด์จังหวัดนนทบุรีนางสาววิภารัตน์ ธาราธีรภาพรองอธิบดีกรมการท่องเที่ยวเป็นประธานเปิดการอบรมท่องเที่ยวสีขาวครับ
เพราะว่าในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยคนที่เดินทางมาท่องเที่ยวของประเทศไทยนอกเหนือจากความหลากหลายทางธรรมชาติหรือวัฒนธรรมต่างๆที่เรามีแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำให้เขาประทับใจมากที่สุดและมีความเชื่อมั่นแล้วก็เดินทางกลับมาเที่ยวซ้ำเนี่ยก็คือในเรื่องของความสะอาดสะดวกปลอดภัยแล้วก็เป็นธรรมเขาก็จะสามารถที่จะเดินทางกลับมาได้อีกแล้วก็พร้อมที่จะอยู่นานๆในประเทศไทยแล้วก็พร้อมที่จะมีการใช้จ่ายที่มากขึ้นกับสินค้าและบริการที่เขาได้รับค่ะ
ผู้ประกอบการและบุคลากรด้านการท่องเที่ยวริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในสามจังหวัดนนทบุรีปทุมธานีและพระนครศรีอยุธยาเข้าร่วมอบรมกว่าห้าร้อยคนครับครึ่งปีแรกนี้นะครับนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาประเทศแล้วกว่า สิบสาม ล้านคนตั้งเป้านักท่องเที่ยว ยี่สิบห้า ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เพื่อไม่ให้คดีค้างคาที่ศาลยุติธรรมมากที่จังหวัดนครราชสีมานายกฤตวัฒน์ เลิศวิทยาพรประธานชมรมสภาวิชาชีพผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนร่วมกับชมรมผู้ไกล่เกลี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติและสมาคมผู้ไกล่เกลี่ยไทยจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการยุติธรรมทางเลือกใหม่แม่งานด้านไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนะครับมีความสำคัญมากต่อคู่ความประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายคู่ความควรหันมาใช้บริการด้านนี้บ้างนะครับ มณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ ค่ายเขตอุดมศักดิ์อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรจัดพิธีบวงสรวงพระอนุสาวรีย์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เนื่องในวันคล้ายวันพระราชทานนามค่ายเขตอุดมศักดิ์พลตรีเสนีศรีหิรัญผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ เป็นประธานในพิธีข้าราชการทหารตำรวจหัวหน้าส่วนราชการและภาคเอกชนในจังหวัดชุมพรร่วมรำลึกสดุดีกำลังพลและครอบครัวของทุกหน่วยที่เสียสละเพื่อประเทศชาติครับผม
Okay.
ที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติเขตหลักสี่นายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตประธานผู้ตรวจการแผ่นดินให้การต้อนรับคณะกรรมาธิการว่าด้วยภาระรับผิดชอบของภาครัฐของสภาผู้แทนระดับภูมิภาคอินโดนีเซีย ยี่สิบเอ็ด คนและคณะอัครราชทูตสาธารณรัฐอินโดนีเซียประจำประเทศไทยร่วมประชุมศึกษาดูงานสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินของไทยครับนายทรงศักดิ์สายเชื้อผู้ตรวจการแผ่นดินอดีตนะครับท่านเคยรับราชการเป็นเอกอัครราชทูตณกรุงเวียนนาเอกอัครราชทูตไทยประจำออสเตรียสาธารณรัฐสโลวักและสโลวาเนียและเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำองค์การสหประชาชาติมีความรู้มากมายเกี่ยวกับการเมืองระหว่างประเทศก็เลยถือโอกาสเล่าถึงความแตกต่างของการเมืองการปกครองของไทยและของอินโดนีเซียให้ฟังว่าอินโดนีเซียมีสองสภาคือสภาที่ปรึกษาประชาชนและสภาผู้แทนราษฎรครับ
ประเทศที่มีโครงสร้างคล้ายๆกัน เช่นประเทศออสเตรีย กับมีเขามีสภาผู้แทนราษฎร แล้วเขาก็ไม่มีวุฒิสภาแต่เขาจะมีสภาคล้ายๆกันเป็นสภาที่แต่ละจังหวัด แต่งตั้งผู้แทนเข้ามาโดยโดยที่พรรคไหนได้คะแนนเสียงในสภาผู้แทนราษฎรก็จะแต่งตั้งผู้แทนเข้ามาในอีกสภาหนึ่งเป็นเขาเป็นเหมือนกับเป็นสภาที่เป็นผู้แทนประชาชนนะฮะ
บทบาทของสภาท้องถิ่นทำหน้าที่อย่างไรครับ
จะทำหน้าที่ในการที่จะเป็นตัวแทนของประชาชนในการที่จะสะท้อนปัญหาความเดือดร้อนต่างๆเพื่อจะนำไปสู่การแก้ไขหรือสะท้อนไปยังสภาผู้แทนราษฎรหลักและก็สะท้อนไปยังรัฐบาล
กำลังจะสื่อสารให้พี่น้องชาวไทยทราบว่าระบอบประชาธิปไตยมีหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของแต่ละประเทศนะครับ ช่วงถามแรงตอบแรงแล้วหน้าที่ของทั้งสองสภาทั้งของไทยและของอินโดนีเซียเหมือนและต่างกันอย่างไรครับฟังท่านทรงศักดิ์ตอบครับ
กรรมาธิการที่มาในวันนี้เขาก็ มีการประสานงานกับ องค์กรผู้ตรวจการแผ่นดินของอินโดนีเซียอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันเพราะลักษณะงานมันจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันเขาก็เลยอยากจะมา เรียนรู้ มามารับทราบประสบการณ์ของเรานะครับว่าในการทำเรื่องร้องเรียนของผู้ตรวจการแผ่นดินไทยซึ่งทั้งสองทางคือการ ดูแลเรื่องร้องเรียนที่ประชาชนร้องเรียนเข้ามารวมทั้งการที่ผู้ตรวจการแผ่นดินของไทยสามารถจะหยิบยกเรื่องขึ้นมาดำเนินการเองได้เรามีขั้นตอนมีวิธีการ มีแนวทางในการดำเนินการอย่างไรนะครับมีการตอบสนองต่อเรื่องร้องเรียนของพี่น้องประชาชนยังไง
หัวใจก็คือทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูน ติดตามป๋าแหง็มจู่โจมช่วยชาติบูรณาการได้ที่ เฟซบุ๊ก ข่าวป๋าแหง็มทุกวันและ ยูทูบ ป๋าแหง็มครับเจ้านายปูนปูน